พื่อนที่ติดตามเราใน TikTok หรือคนที่เรากำลังติดตามเขาอยู่ เราไม่รู้นะคะว่าใครบ้างที่โดนคุณ TikTok แบน แต่เรามีวิธีตรวจสอบแบบง่ายๆนะคะ ลองติดตามเข้าไปดูนะคะว่าพี่หนิงจะแนะนำว่าอย่างไรนะคะ
วิธีการนะคะ เราก็เข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะ แล้วเราก็เข้าไปที่ กำลังติดตามนะคะ แล้วคุณก็พิมพ์ค้นหา คำว่า TikToker ค่ะ นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีเพื่อนที่ถูกแบนจากช่อง ตรงนี้นะคะ เมื่อคุณพิมพ์คำว่า TikToker แล้วคุณก็ค้นหาข้างล่างนะคะ เขาก็จะปรากฏขึ้นมา แต่ของพี่หนิงไม่มีค่ะ ก็เลยโอเคนะคะ เคลียร์นะคะ แค่ตรงนี้นะคะ วิธีการนะคะก็ง่ายๆประมาณนี้นะคะสำหรับการ ลบเพื่อนที่โดนแบนจากช่องนะคะ หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดหัวใจกดคอมเมนต์แล้วกดแชร์พี่หนิงด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ